ไปครับหวังครับข้าวเหนียว ติบใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย ฝนกำลังตกครับพี่น้องฟ้าวกินกัน ครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนพบกับผมครับมื้อนี้บ่าวปืนดำอีสานนาป่งพาแซ่บ channel ครับผม มื้อนี้ครับบ่าวปืนดำสิพาพี่พาน้องนะครับเนาะมา มากินตำซั่ว เห็ดปวกครับผมตำซั่วเห็ดปวกพี่น้อง เป็นเทื่อแรกของบ่าวปืนดำครับ จัดตำซั่วเห็ดปวกครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับตอนเห็ดปวกจิกครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ครับ เห็ดปวกครับพี่น้อง ตำซั่วเห็ดปวกครับถาดบักง่ายหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาครับมาแซ่บๆน้ำบาวปูดำนะครับเด้อเป็นเทื่อแรกครับของบาวปูดำร่องเมืองนะครับ ตำซั่วใส่เห็ดปวกครับพี่น้อง กับเส้นกระปุ่นเหนียวๆ ฝีมือของสาวต่อยครับ หวังครับข้าวเหนียว ติบใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย ฝนกำลังตกครับพี่น้องฟ้าวกินกัน กับบรรยากาศยามแลง ผักกับผักแก้มก็ได้ผักโหระพานะครับเนาะ กับบักแปบครับบ่หลายอย่างครับมื้อนี้ เอาละครับเริ่มแล้วครับเนาะ จัดเลยครับบัดนี้ นะครับสีสันน้ำ ตำซั่ว เห็ดปวกครับผม เป็นเครือแรกของบ่าวปูดำครับ นี่ครับพี่น้อง ชิม อืมแซ่บคักขนาดพี่น้อง อืมเขาท่าครับ เขาท่าปานเรือเลย <laughs> มาครับพี่น้องโอ้ฟังเสียงฝนมานี่ ฝนกำลังตกครับพี่น้อง อืมแซ่บคักขนาดนั้น ครับบักแบบ ว้านี่เสียงผมนะครับวันนี้ นี่เสียงฝน ตกในสังกะสี ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ มาครับมาแซ่บน้ำว่าปูนดำครับ อืม อืม ขอท่าขนาดครับแซ่บขนาดเลย โหระพาเนี่ยปลอดสารพิษเลยพี่น้อง ปลูกเองครับ งามขนาดเลย อืมเห็ดปวก เห็ดปวกจิกครับ ไปกับข้าวเหนียวติ๊บยังไงเลย นี่ขิงบ่ ฝนมาแล้วพี่น้อง ตกลิ้นครับ เสียงฝนไปว่าคือราคา อ๋อดีครับ อืมขาเห็ดปวกพี่น้อง อืม ตำซั่วเห็ดปวก เทื่อแรกของบ่าวปุ้ยนำครับ อืมมันก็ถึงกันครับ นี่ครับโอ้ยเห็ดปวกจิก นัวดีครับ สะระแหน่ ว่าเสียงฝนมากวนแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้ตูกับปลอดสารพิษ พาเราไปเก็บผัก <laughs> ฝนมาก่อนครับ โอ้เบิดบ่นี่ข้าวปุ้นโลหนึ่ง อืม อืม แซ่บอยู่เด้อพี่น้องครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับ <laughs> ตำซั่วเห็ดปวก เห็ดปวกจิกออกเหรอ โอ้แซ่บคักขนาดเลย เอ้าฝนเซาแน่ล่ะ คุณน้องดอกเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ดอกซ้อน อืมนั่นคือบักนาว โอ้ย อืม แซ่บสุดยอดเลยครับ นัวเป็นนัว ฝนเริ่มเซาแล้วบัดนี้ ว่าหั้นตกรินแรงเลยครับ ตำซั่วเห็ดปวกนะครับเนาะ นัวๆน้ำปลาแดกนัวๆครับใส่ กับบรรยากาศยามแลงมืดแน่ละครับผม ก็ฟังเสียงฝนนำครับขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องฝนตก ข้าไปเก็บผักอยู่ <laughs> ผักโหระพา เอาละครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวผู้ดำก็จัดเป็นตำซั่วเห็ดปวกนะครับเนาะเป็นเห็ดปวกจิกครับพี่น้องแซ่บคักขนาดเลย บ่าวผู้ดำก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดติดตามหรือกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปต่อๆไปนะครับเด้อแต่ก็อย่าลืมครับกดรูปกระดิ่งครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวปืนดำนะครับเด้อไปครับบ่าวปืนดำขอลาไปก่อนขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ช่องหน้าปง ช่องอีสานนาป่งพาแซ่บ channel นะครับเนาะไปครับบ่าวปูนดำขอลาไปก่อนสวัสดีครับ